Deep in the shadows, I know it's hard.
สวัสดีครับนี่คือ SEK WNC Channel นะครับวันนี้เราอยู่ที่วัดวรามาตยพันธสารารามหรือวัดขุนจันทร์ตลาดพลูครับ วัดขุนจันทร์แห่งนี้นะครับเป็นวัดที่มีพื้นที่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเป็นวัดที่มีความโดดเด่นด้านสถาปัตยกรรมที่สวยแปลกตาแบบพม่าด้วยความสวยงามโดดเด่นของวัดแห่งนี้นะจึงทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณวัดนะครับนอกจากนี้นะครับวัดขุนจันทร์แห่งนี้ก็มีพิธีการสวดมนต์นพเคราะห์ราหูเป็นประจำทุกปีนะครับซึ่งในแต่ละปีก็จะมีผู้คนเข้ามาร่วมพิธีอย่างคลับคลั่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยแล้วนะครับเชื่อว่านพเคราะห์ราหูหรือพระราหูมีทั้งคุณและโทษนะครับดังนั้นการกราบไหว้พระราหูจึงเป็นทั้งการสะเดาะเคราะห์และเป็นการเพิ่มพูนโชคลาภบารมีให้กับผู้กราบไหว้อีกด้วยนะครับและวันนี้นะครับเราจึงพาทุกคนมากราบไหว้พระราหูเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปกราบไหว้พระราหูนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบริเวณวัดกันก่อนนะครับ และที่ทุกคนเห็นในขณะนี้นะครับคือหลวงพ่อหยกขาวหนึ่งในพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดขุนจันทร์นะครับ ถัดจากวิหารหลวงพ่อหยกขาวมาทางด้านขวานะครับก็จะเป็น วิหารหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระพุทธรูปสำคัญของวัดนี้นะครับสำหรับหลวงพ่อโตนะครับเป็นพระพุทธรูปที่มีพระเกจิอาจารย์ดังมากมายนะครับร่วมกันทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดหลวงปู่โตและหลวงปู่เม้งเป็นต้นนะครับ สำหรับเครื่องไหว้พระราหูนะครับทางวัดได้มีการเตรียมไว้ให้เราบูชาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกเตรียมของดำแปดอย่างธูปแปดดอกเทียนดำหนึ่งเล่มนะครับก็สามารถมาบูชาที่วัดได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไหว้พระราหูนะครับทางวัดก็แนะนำให้เราไหว้พระพุทธชินราชก่อนนะครับซึ่งดอกไม้ธูปเทียนก็จะมาพร้อมชุดของเครื่องไหว้พระราหูครับ สำหรับการไหว้พระราหูนะครับทางวัดมีการเตรียมบทสวดไว้สองแบบนะครับคือแบบกลางวันและแบบกลางคืนดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครมากลางวันก็ดูบทสวดกลางวันส่วนกลางคืนก็จะเป็นบทสวดกลางคืนนะครับ นอกจากการกราบไหว้พระราหูแล้วนะครับ วัดนี้ก็ยังมีพระพุทธรูปที่แปลกตานะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศิลปะแบบพม่าปางเสวยวิมุตติสุขนะครับ สำหรับวัดขุนจันทร์นะครับ ตั้งอยู่ในแขวงตลาดพลูเขตธนบุรีนี่เองนะครับ สถานที่ใกล้เคียงก็จะเป็นวัดปากน้ำวัดอัปสรสวรรค์นะครับถ้าเกิดใครสนใจเข้ามาทำบุญในวัดนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาทำบุญได้เลยตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นโดยประมาณนะครับ สำหรับวัดขุนจันทร์ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ SEK WNC Channel ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ
Deep in the shadows, I know it's hard.